สวัสดีจ้าพี่น้อง อีหล่ามาใส่บั้งลันนี่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง หลังจากอีหล่าห่างหายไปจากมื้อสองสามมื้อนี่แหละพี่น้อง อีหล่าไปเฮ็ดโทรศัพท์ โทรศัพท์ชำรุด อันนี้ได้เวลามาทำคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง อีหล่ามาใส่บั้งลัน หมายอีหล่าว่าสิลงสาจักสองหลัง แล้วก็ไปตามสายฮองพี่น้อง เหยื่ออีหล่านี่แหละ หาได้แค่ไส้เดือนพี่น้อง ไส้เดือนเบ้อเริ่มเลย โตบักใหญ่พี่ บั้งลันอีหล่ามาจากหลัง เจ็ดหลัง บั้งลันในตำนาน <laughs> จะมีปลาไหลให้พี่น้องเบิ่งอีกบ่ผู้นี่ หมายใหม่เด้อนี่ หมายสา หมายสามื้อนี้พี่น้อง หมายสา บ่เคยมาใส่จักเทื่อ อีหล่าบ่ฮู้ว่ามันสิมีบ่เด้อ กะใส่ให้พี่น้องเบิ่ง กะมื้ออื่นเช้าพุ้นละ ค่อยมาลุ้นกับอีหล่า อีหล่าเบิ่งปากมันค่ะ เฮ้ย กบ ตื่นเบิด อีหล่าตื่นกบ โอ้ย มีกบอยู่ตัวนี้ อันนี้ละ อีหล่าสิเอาไอ้ฝุ่นต้นลงไปอีกสองสามโตพุ่นพี่น้อง
เงียบมาใส่
เอาเงียบมาใส่
ปลาหลายตัวซะนี่ ซะหน่อย
โอเค อีหล่าใส่เบิ่งหลังหนึ่งนี่ละพี่น้อง ค่ำแล้ว หาเหยื่อยากแฮง ขี้กระเดือนก็หายากพี่น้อง อิหยังก็หายากแล้ว มา อีหล่าขออนุญาตไปใส่บั้งลันต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อื่นเช้าค่อยมาลุ้นกับอีหล่า ปลาหลายๆ พุ่นน่ะ มีแต่ตัวใหญ่บุกบักบุกบักมาให้ในสาเพิ่นดอกว่า มันแม่นสาอีหล่าดอก ไป สวัสดีจ้าพี่น้อง อีหล่าพามายามบั้งลันแหละพี่น้อง ไปลุ้นไปยามกับอีหล่าว่าอีหล่าสิหมานจักโตพี่น้องปะ สิได้อ่อมให้ต้มแกงบ่พี่น้องปะ
แรก
หลังแรกอยู่ในสานี่ ที่นี่จะบักหอยเชอรี่ที่เมืองดากลังงาง หลังแรกเป็นจังไดพี่น้อง สิมีโตให้พี่น้องเบิ่งบ่ เบาๆ เนาะ เบาๆ
ว่ามิดจีหลี
มิดจีหลี มีแต่ขี้กระเดือน บ่มีพี่น้อง คือเหม็นเน่าๆ บ่ได้แต้มซ้ำพี่น้อง
หลังต่อไป
หลังต่อไป หลังต่อไปพี่น้อง
นี่บ่ นี่ว่าหางปลาไหลไส้เดือนบ่ มิดทั้งสองกะ ใช่อ่อมอยู่บ่นี่
สิได้อ่อมบ่ล่ะพี่น้อง บ่มีแต้มบ่ บ่มีปลาไหลบ่ เป็นปลาหมี่ เบาหยองๆ ไม่มีเตะ <laughs>
แต่มีปลาไหลคือบ่มี
ไม่มีปลาไหลเลย เสียงตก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  หนักหนัก
เฮ้ย
มันคือหนักหนัก
ปลาไหลตัวนี้ บ่ นี่ ถืกแล้วพี่น้อง ตัวแรก เอ้า
บ่ ปลาไหลบ่
นี่ ง่ายๆ ตายบ่
บ่ มันดิ้นอยู่ ยังเห็น
นี่
ได้แต้มแล้วพี่น้อง
เอาแล้ว
อีหล่าว่าแต่บ่มี นั่นดิ
หนึ่งแต้มแล้ว
หนึ่งแต้มพี่น้อง อุ้ย ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ใหญ่
พู้นนะ พู้นนะ พี่น้องเห็นบ่
นี่ นี่
อีหล่าว่าแต่สิบ่ได้ <laughs> ว่าแต่สิบ่ได้แต้มให้พี่น้องเบิ่ง ว่าแต่บักหอย
ไปหลังต่อไป ลุ้นหลังนี้พี่น้อง มีแต้มบ่ บ่หนักก็บ่มี
บ่หนัก บ่มี ส่องเบิ่งก่อน บ่มีพี่น้อง ใส่ระบบส่อง เป็นจั่งใดพี่น้อง พี่น้อง ลุ้นซอยอีหล่าแน่
มันสิหลุดแล้วเด้นะ คนนั้น
น้องหลุด
ไม่เปิด
คือดิ้นดิ้น เอ้า บ่มีแต่น้ำ มีแต่ขี้ตม
ขี้ตมคือเขาได้
โอ้โห มีแต่ขี้ตม
ยังมีฟาว
ฟาว ฟาวพี่น้อง <laughs> มีแต่ไส้เดือน หลังสุดท้ายบั้งแตก
หลังสุดท้าย
จะเบ็ดพี่น้อง ใส่บ่ถิบ
เบ็ดประมาณ
ไม่บอกไงกัน มิด มิดอีหลีพี่น้อง
แต้มเดียวบ่
ฮ่า ได้แต้มให้พี่น้องเบิ่ง อยู่แต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง ได้ต้มอยู่พี่น้อง